ครับวันนี้เราก็มาชมหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชาย กันต่อครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชาย คาบแดงครับ อันนี้มีคราบแดงครับ คราบแดงที่เกิดจากสนิมโลหะภายในครับ ถ้าเก่าก็จะผุดออกมาอย่างนี้ครับเป็นคราบแดง องค์นี้มีสนิมเขียวนะครับสนิมหยกครับ สนิมหยกที่เกิดมาจากภายในองค์พระ สนิมหยก พระเก่าๆส่วนใหญ่จะมีสนิมหยกนะครับ มาดูเบ้าตาครับ พิมพ์ขี้ตา รอบๆดวงตานี่นะครับ จะมีสนิมหยก และดวงตานี่เม็ดโปนขึ้นมาเลยนะครับ ตาดวงตาด้านซ้ายจะเล็กกว่าด้านขวาแต่ก็มีขี้ตานะครับ นี่ครับขี้ตา บ่งบอกเป็นขี้ตาครับ คอกับคางนี่ลึกนะครับลึกครับบ่งบอกเป็นพระพระหล่อ คราบแดงนี่เกิดจากภายในเนื้อพระครับ พระเนื้อเนื้อเนื้อเก่าๆจะมีคราบแดงครับ พอถึงอายุหน่อยจะมีคราบแดง เนื้อบางชนิดเมื่อหล่อไปแล้วนะครับ สูตรเนื้อบางเนื้อนี่จะมีคราบแดงโผล่ขึ้นมาเห็นครับ นี่ครับ บ่งบอกว่าเป็นพระเก่า เดี๋ยวดูเต็มองค์ครับ องค์นี้ที่ปากนี่จะหล่อไม่ค่อยสวยนะครับปากหล่อไม่ค่อยสวยแต่ก็โอเคครับ ถ้าหล่อครับก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างครับ เรามาตัดสินที่เนื้อครับ เนื้อหล่อนี้เป็นเนื้อนิ่ง เนื้อนิ่งสภาพดี ครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังองค์พระ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไป ดูด้านหลังครับ ด้านหลังนี่เป็นสนิมหยกนะครับสนิมหยกทั้ง ใต้ใต้เนี่ยครับใต้เนี่ยใต้ร่องร่องจีวรเนี่ยจะมีสนิมหยก สนิมหยกเนี่ยเป็นแบบฟิล์มเลยนะครับเนี่ยจะมันๆเงาเงา จะไม่ด้านนะครับจะมันๆเงาเงาแล้วมีรอยร้าวรอยลานอยู่ด้านหลัง นี่ครับรอยร้าวรอยลางลานครับแต่ดูด้านข้างครับด้านข้าง ด้านข้างองค์พระ นี่ครับ นี่ครับสนิมที่เกิดมาจากในในเนื้อพระครับสนิมแดง อันนี้ก็เป็นรอยเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะครับที่เกิดมาจากการหล่อ นี่เป็นรอยประกบพิมพ์ครับรอยประกบพิมพ์ เพราะว่าพิมพ์เบ้าทุบ พิมพ์ขี้ตานี่เป็นพิมพ์ประกบ มีบล็อกหน้าและบล็อกหลัง ตรงหูนี่ก็มีสนิมหยกครับ องค์นี้มีเกือบทั้งองค์ครับ มีปรับปลายครับ เชิญด้านหน้าใหม่ครับด้านหน้า นี่ครับด้านหน้า เผานี่สวยครับกระแสโลหะออกเนื้อทองครับ ออกเนื้อทอง เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไป สวยครับตรงนี้สวยครับ ชมด้านซ้ายองค์พระครับ ด้านซ้ายองค์พระ เนื้อทองสวยครับ อันนี้เนื้อทองสวยมาก ลองซูมเข้าไปใกล้ๆครับซูมใกล้ๆ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไป ถ้าท่านไม่กดติดตามนะครับและไม่กดกระดิ่งท่านก็จะพลาดรับชมคลิปดีๆของหลวงพ่อเงินนะครับ เพราะเรายังโพสต์อย่างต่อเนื่อง องค์นี้สวยครับ สวยเนื้อสวยครับ เนื้อหลวงพ่อเงินนี่ต้องนิ่งๆนะครับเนื้อนิ่งนะครับ ไม่ส่องประกายวาวครับไม่เหลือบไปเหลือบมา เนื้อกระแสโลหะต้องนิ่ง เนื้อที่ถึงอายุเนื้อจะนิ่งนะครับส่วนใหญ่ผมจะสะสมผ้าอย่างนี้ครับ เนื้อนิ่งๆเนียนๆมีกระแสโลหะ เนี่ยครับ องค์นี้มีหลายกระแสครับ มีทั้งแดงแดงแดงอ่อนๆก็มีครับแล้วก็สนิมเขียวครับสนิมเขียวนี่เกิดจากผ้าเก่าครับ ผ้าเก่าในนั้นก็จะเกิดสนิมเขียวครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไป สวยครับสนิมแดงครับ เกิดจากองค์พระครับเกิดจากขึ้นจากเนื้อผ้าเลยครับเนี่ย ถ้าไม่เก่าจริงไม่ขึ้นนะครับ สนิมแดงครับ แดงปะปลายไม่แดงทั้งองค์ นี่ครับ สวยครับ สนิมแดงสนิมแดง คราบเขียว สนิมหยก เขียวสนิมหยกนะครับ เขียวสนิมหยก นี่ครับ ร่องรอยการหยดการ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 หดการย่น สนิมแดง นี่แดงไม่ใช่จะเกิดจากสนิมเกิดจากในเนื้อผ้านะครับเก่ามากๆสนิมจะผุดขึ้นมาครับสนิมแดง นี่ครับ พิมพ์เบ้าประกบ สวยครับองค์นี้สวย เข้ามาชมแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไป เนื้อนี้เก่าครับเนื้อเก่า ดูสีทองสิครับ สีทองจะนิ่ง เนื้อจะนิ่งนะครับ นี่ครับ รอยย่นรอยเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ยครับ ที่เกิดจากสภาพพระหล่อจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับสวยครับนี่สวย ตรงนี้สวยมาก นี่ครับรอยแตกรอยร้าวรอยลานของพระเก่า ดูทั่วๆองค์พระครับ รอยร้าวรอยลานของพระเก่า หาดูไม่ง่ายครับ เราก็จะนำเสนอคลิปมาอย่างต่อเนื่องครับ เรามีหลายองค์ครับ นี่ครับ สวยครับสวย สวยครับเนื้อสภาพนี่หายากครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไป เราจะนำเสนอคลิปหลวงพ่อเงินอย่างต่อเนื่องครับ สวยครับองค์นี้สวย เนื้อเหลืองอลาอลาม เหลืองเก่าๆเนื้อนิ่งๆ นี่ครับ ไล่ดูทุกส่วนครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆครับจะได้เห็นชัดๆของเนื้อโลหะ เห็นคราบแดงชัดๆครับไม่ใช่สีไปแต้มไม่ใช่สีแต้มนะครับ เกิดจากเนื้อโลหะภายในที่เกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติของเนื้อโลหะเก่า นี่ครับ ดูเบ้าตาที่กระเบ้าตานี่ลึกนะครับไม่ใช่ตื้น เบ้าตาลึก เกิดสนิมเขียว นี่ครับ ลึกแล้วเกิดสนิมเขียวเป็นสนิมธรรมชาตินี่ครับ สนิมเขียวสนิมหยก นี่ก็สนิมหยกครับ เกินปลายปลายทุกองค์ครับตรงหูนี่ก็ใช่ครับ ตรงหูนี่ก็สนิมหยก สนิมหยกเนี่ยเป็นแผ่นฟิล์มใสๆเลยนะครับ แต่กล้องก็ได้เท่านี้แหละครับซูมได้เท่านี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวดูเต็มเต็มองค์ครับ เดี๋ยวมาดูใต้ฐานครับใต้ฐาน ใต้ฐานองค์นี้นะครับ ปาดตะไบ ตะไบเนี่ยเป็นตะไบโบราณครับตะไบหยาบ และเนี่ยเกิดเม็ดจุดๆครับตรงนี้ก็เป็นสนิมหยกนะครับเนี่ยสนิมหยก และที่เกิดเป็นเม็ดตุ่มๆตุ่มๆนี่เกิดจากการหล่อครับ เพราะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เบ้าทุบเบ้าทุบนี่เราจะหยอดหล่อแบบขนมครกครับ หยอดแบบขนมครกแล้วก็เดือดครับ พอเนื้อทองนี่เดือดจนกว่าจะแห้งนะครับปล่อยให้แห้งพอแห้งเสร็จแล้วก็เกิดเป็นเม็ดเม็ดขึ้นอย่างนี้แหละครับ เกิดเป็นเม็ดส่วนไหนที่เกินนะครับที่ว่าเกินมามากแล้วก็ใช้ตะไบปาดครับตะไบนี่ก็เป็นตะไบโบราณครับ ตะไบโบราณ ไม่ใช่ตะไบสมัยใหม่นะครับนี่ตะไบโบราณตะไบยุคเก่าจะเป็นตะไบหยาบ ที่ใช้ตะไบปาดเนี่ยเพื่อจะให้ตั้งได้ครับอันนี้เกินเยอะครับปาดออกครับ ปาดออก เพื่อให้พระตั้งได้ครับ สังเกตด้วยนะครับพระองค์นี้ถึงจะตั้งได้แต่ก็ตั้งเอียงๆครับเพราะว่าปาดไม่ค่อยเท่ากัน เดี๋ยวเดินหน้าใหม่ครับดูความเอียงของหลวงพ่อครับ นี่ครับ สังเกตไหมครับหลวงพ่อจะเอียงเอียงด้านเอียงเอียงด้านขวามือมือท่านนะครับ เอียงเอียงแต่ก็สวยครับโบราณแบบคลาสสิกคลาสสิกครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไป จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปครับ สวยครับตรงนี้สวย มีคราบดีคราบแดงที่เกิดมาจากสนิมโลหะภายใน ไม่ใช่เกิดง่ายๆนะครับเนี่ยคราบแดงเนี่ย ไม่เก่าจริงไม่เกิดครับ เกิดจากเนื้อโลหะภายในเนื้อโลหะครับ ไม่ใช่แค่เอาสีไปแต้มไปแต้มไปแตกแต่งนะครับไม่ใช่ครับดูสิครับเป็นธรรมชาติครับ แล้วติดในเนื้อพระนะครับล้างไม่ออกครับอันนี้ล้างไม่ออก ดูด้านข้างอีกรอบครับ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้สวยครับ เส้นพิมพ์พิมพ์เบ้าประกบครับอันนี้เห็นชัดนะครับเส้น เส้นพิมพ์เบ้าประกบ ผ้าหล่อโบราณ ที่ไว้ทิ้งไว้เก่านานจนสนิมไปเกิดสนิมหยกครับ สวยครับนี้สวย เกิดรอยคอรอยร้าวรอยลานภายในเนื้อพระ นี่ครับเส้นพิมพ์เบ้าประกบครับ สวยครับสนิมแดง สนิมแดงสนิมหยก เกิดภายในเนื้อพระ สวยครับ ท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไป คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราจะ เอาคลิปหลวงพ่อเงินมาลงให้ชมอย่างต่อเนื่องครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ